ศพที่เผาไม่ไหม้ศพนี้เหมือนกับเป็นศพของชาวต่างชาติเป็นชาวต่างชาติแล้วเหมือนกับเขาสักเสกเลขยันต์ประมาณนี้
ค่ะ อุ๊ยอ๋อก็คือมีการเล่นของสักยันต์
ประมาณนั้นครับ
อา
เผาไปเนี่ยธรรมดาเนี่ยเราจะกะระยะถูกนะครับว่าสรีระของบุคคลนี้น้ำหนักไม่เกินเท่านี้เนี่ยถ่านเนี่ยจะอยู่ที่80กิโลของศพผู้ตายคนนี้นะที่เป็นชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยยังไงซะไม่เกิน80กิโลหมดแน่นอน
ค่ะ อืม
อุ๊ยใช้ถ่านเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็พอสมควรครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเผาไปเผามาเนี่ยศพของผู้ชายคนนี้เนี่ยถ่านพี่หมดไป120กิโลแล้วเพิ่มไปอีกจาก80เพิ่มไปอีก40แล้ว120กิโลยังเหลือเป็นรูปร่างของคนครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง
อุ๊ย
เอาเป็นว่ามัน
แล้วเราเห็นเป็นยังไงคือผิวเริ่มไหม้แล้วไหม
เผาไม่ได้เลยเหรอ
ผิวอะไม่ครับแต่ว่าสรีระทุกส่วนในร่างกายยังอยู่ครบ
คะ ก็คือยังเห็นเป็นรูปร่างเป็นคนยังนอนอยู่
นอนใช่ครับถูกต้อง
เนื้อหนังคือเริ่มหายไปหรือยังคะหรือยังมีเนื้อหนังหุ้มอยู่เลย
เนื้อหนังยังมีครับแต่ไม่ดำหมดแล้ว
แต่มันไม่ยอมย่อยสลายหายไป
ไม่ย่อยสลาย
อุ๊ยขนลุกเลยอะ
ถ้าจะเล่าให้น้องตังๆกับน้องพลอยฟังสรีระของมนุษย์เนี่ยเวลาเราเผาไปนะครับน้องสิ่งแรกที่จะไหม้ก่อนเลยคือแขนและขา
อืม
ต่อมาคือศีรษะส่วนที่จะเหลือสุดท้ายคือระหว่างหน้าอกจนถึงช่วงท้องตรงนี้จะเผายากที่สุด
อืม
สรีระขนาดนี้เนี่ย120กิโลทำอะไรเขาไม่ได้มันไม่ไหม้มันผิดปกติแล้วครับ
อืมๆ
ด้วยสัญชาตญาณความเป็นสัปเหร่อมันผิดปกติแล้ว
ค่ะ
อีเราเนี่ยลุงหมื่นก่อนที่ลุงหมื่นจะเสียนะแกก็ถ่ายทอดวิชาไว้ให้ว่าถ้าว่าเจอศพคนที่เผาไม่ไหม้ต้องทำตามขั้นตอนนี้ทั้งหมดมีด้วยกัน3อย่าง1คือหักกิ่งโพ จากหน้าพระประธานที่อยู่ในวัดเป่าคาถาแล้วก็โยนเข้าเตาเผา
เฮ้ยอ๋อ
เขาจะมีคาถากำกับหักกิ่งโพมา1กิ่งว่าคาถาแล้วก็โยนเข้าไป ในกองฟอนนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกถ้าไม่ได้ผลให้ใช้แบบที่2ก็คือว่าให้เสกน้ำมนต์ธรณีสารและลดไปที่ศพทั้ง2อย่างนี้พี่ทำทั้ง2อย่าง
เออ
ปรากฏว่ายังอยู่ครบเท่าเดิม
ไม่ได้ผล
อุ๊ย
ไม่ได้ผลครับแล้วเขาบอกว่าลุงหมื่นบอกว่าอย่างที่3เนี่ยถ้าไม่คอขาดบาดตายจริงๆอย่าทำ
อย่าทำ
เออ
คือการเชือดเนื้อศพเอามากิน จริงๆเฉือนเนื้อศพเอามาทานครับ
แสดงว่าพี่บ่าวก็ทำไปแล้วอะสิ
พี่ไม่ทำ
อ๋อ
อ๋อ
เดชะบุญที่พี่ไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วอย่างนี้เผายังไงอะคะในเมื่อสองวิธีนั้นไม่ได้ผล
แล้วเอาเผายังไงอะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะกินจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยคือยังไงคือต้องทำแล้ว
คือเราต้องเฉือนคือตามหลักก็คือเฉือนส่วนไหนก็ได้แล้วก็
ถูกต้องเขาเรียกว่าเขาจะเรียกกันว่าพิธีตัดไม้ข่มนาม
อ๋อ
อืม
พิธีตัดไม้ข่มนามถ้าว่าศพของผู้เสียชีวิตคนนี้มีวิชาอาคมกินเนื้อของเขาไปเลยเป็นการข่มเขาถ้ากินปุ๊บเนี่ยเผาไหม้เลยนะ
อุ๊ย อ๋
แต่พี่ก็ชั่งใจอยู่พอสมควร
อะหนูพอเข้าใจ
ว่าจะทำยังไงตอนแรกก็คิดว่าถ้าไม่ไหม้เนี่ยก็ต้องกินแล้วแหละแต่ว่าเดชะบุญว่าไม่รู้นึกอะไรขึ้นมานึกถึงพระอาจารย์
ค่ะ
องค์ที่อยู่ที่วัดที่พี่นับถือที่ว่าเลี้ยงพี่อยู่นี่แหละ
ค่ะ
พี่ก็ไปเรียกพระอาจารย์มาแกก็ถามว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบไหนพี่ก็อธิบายเหตุผลอธิบายให้เหมือนน้องตังๆน้องพลอยฟัง
อืม
สุดท้ายอาจารย์หยิบขันน้ำมนต์มาหนึ่งลูกพี่ก็พาแกเข้าไปในเมรุเปิดเตาอาจารย์ใช้บาตรน้ำมนต์ลูกนั้นแหละประพรมไปที่ร่างของศพ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าแป๊บเดียวไม่เลยหมดเลยภายในเวลาสักชั่วโมงหนึ่งหมดเลยพี่เผาเขาตั้งแต่4 โมงเย็นน่ะ
ค่ะ
จนถึงตี 3กลางคืน
โอ้โฮ
นึกสภาพดู
นานมาก
แล้วเปรี้ยวด้วย
แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับคือ1คนเนี่ยเราจะมาดูประมาณ3ครั้ง
อืม
สมมุติว่าเผาตั้งแต่บ่าย 3จนถึง6 โมงเนี่ยพอมันเริ่มเหลือตรงไหนตรงไหนเราก็พอกะระยะถูกแล้วเราก็สุมไฟเข้าไปใหม่เติมถ่านเข้าไปปิดเตาเผาแล้วเราก็ไปทำอะไรของเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งสักเที่ยงคืนถ้าเที่ยงคืนยังไม่หมดก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีสักตี
ค่ะ
3อะไรแบบนี้มันจะเป็นระยะเวลาของมันแต่ศพนี้พี่เฝ้ากัน เฝ้าถึงตี 3เผาไม่หมด
อื ม
อย่างนี้ถ้าสมมติเราทำวิธีสุดท้ายอะค่ะ
ครับผม
เราจะเหมือนกินวิชาของเขาเข้าไปไหมคะ
วิชาหรือไม่อันนี้คนที่ถ่ายทอดเกล็ดวิชานี้ลุงหมื่นไม่ได้บอกพี่มาแต่แกบอกว่าถ้าว่าศพไหนเผาไม่ไหม้คือต้องทาน
ไม่ได้บอก
เฮ้ยเออ
เนื้อของเขาแต่เดี๋ยวนี้พี่เห็นเขามีการแก้เคล็ดนะถ้าว่าศพไหนเผาไม่ไหม้เนี่ยเขาจะใช้ไข่ลงไปต้มใช้ไฟที่เผาไหม้ร่างของคนเอามาต้มไข่
ค่ะ แล้วก็เอาไข่มากินอ๋อ
เอาไข่มาทาน
ไม่ต้องกินเนื้อแล้ว
อา
ไม่ต้องกินเนื้อแล้วเห็นเขา
เออ
แก้เคล็ดกันเป็นแบบนี้แต่สมัยก่อนเนี่ยดุดันถึงลูกถึงคนจริงๆถ้ากินก็ต้องกินพี่ว่าถ้าอาจารย์พี่มารดน้ำมนต์แล้วยังเผาไม่ไหม้จริงๆต่างๆกับน้องพลอยรู้ไหมพี่ต้องกินจริงๆนะ
โอ้ยแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นต่อก็ไม่รู้เนาะพี่บ่าวถ้าเกิดว่าวิชามันเข้าตัวเรา
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
เออใช
หรืออะไรอย่างนี้ขึ้น่มาแปลว่านี่ก็น่าจะเป็นศพที่ใช้เวลาเผานานที่สุดที่พี่บ่าวเผาใช่ไหม
เผานานเผานานที่สุดครับแต่ว่าพอจังหวะถึงเวลามันจะไหม้เขาแป๊บเดียวจริงๆนะพี่เผาอยู่
อืม
6-7 ชั่วโมงไม่ไหม้พออาจารย์ประพรมน้ำมนต์แป๊บเดียวชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าๆเผาไหม้หมดเลยอีกเคสหนึ่งที่น่ากลัวก็คือเขาเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยการตายทั้งกลม
อื ม อืม อ๋อก็คือยังมีเบบี๋อยู่ในครรภ์
ยังมีเบบีอยู่ในครรภ์มันจะมี2แบบนะครับแต่ว่าพี่เองก็ไม่รู้ตอนนั้นนะด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเราเป็นสัปเหร่อมือใหม่มั้งครับภาคกลางและภาคอีสานเนี่ยความเชื่อของเขาถ้าใครผู้หญิงคนไหนตายทั้งกลมถ้ายังมีเด็กอยู่ในท้องมีเบบีอยู่ใน
ค่ะ
อืม
ท้องเขาจะผ่าออก
อาเหรอ
แต่ว่าไอเนี่ยพี่อ่ะคือรับวิชามาเราก็ไม่เคยทำและเราก็ไม่เคยได้ตกทอดมาเลยว่าการทำศพของผู้หญิงตายท้องกลมต้องทำยังไงเราต้องผ่าไหมหรือเราจะไม่ผ่าหรืออะไรยังไงเราก็ใช้ความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นตัวตัดสินเลยคือชาวบ้านก็มาถามเราว่าเนี่ยถ้าเผาศพผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องผ่าเด็กออกไหมไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรถึงเรื่องที่มันเป็นความลี้ลับหรือไสยศาสตร์เลยเราคิดแค่ว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นกับเด็กคนนี้เขามีบุญร่วมกันมาเป็นพ่อเป็นแม่กันได้ก็อย่าไปแยกเขาเลย
ค่ะ เอ
เราก็คิดแบบนี้ค่ะ
เอาเขาไว้ด้วยกันใช่ถูกต้องครับเราก็ให้เขาถ้าเขาจะจากโลกนี้ไปก็ให้เขาไปพร้อมกันถูกต้อง
ไปด้วยกันอืม
ปรากฏว่าพี่ก็เผาโดยที่ไม่ได้ผ่าเผาไปได้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ยได้ยินเสียงเตาปุ้ง ระเบิดอยู่ในเตา
เป็น
ปรากฏว่า
เฮ้ย
พอเปิดประตูเมรุเนี่ยโอ้โหแอสแตกมากครับน้องบนไฟ
อ๋อ แจ็คสันพอลล็อกเหรอสะบัดสี
ใช่ครับแอสแตกมากทั้งไส้นู่นนี่นั่น
อ๋อ
กอง กองอยู่บนเพดานของเตาเผาหมดเลย
แล้วตัวเบบีในท้องออกมาเป็นคนไหมคะหรือว่าเละไปหมดแล้ว
อ่า อันนั้นพี่ไม่เห็น
อ๋อ
พี่เห็นแค่อะไรที่เป็นคราบที่ติดอยู่แล้วก็พอท้องเขาระเบิดอะนะครับก็มันก็จะเหมือนความร้อนมันปะทุขึ้นมา
อืม
แล้วในท้องของเขามันจะฟุบฟุบฟุบ
เดือดเดือดใช่ไหม
<chuckles> เดือดประมาณนั้น
อ๋อแสดงว่าเนี่ยแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องผ่าเอาเด็กออก
อา
ก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็เป็นไปได้
แต่สุดท้ายก็คือเผาสำเร็จใช่ไหมคะ
เผาได้สำเร็จแล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรตามมานะ ไม่ได้มีความน่ากลัวความสยองอะไรเพราะว่า
อ๋อ ค่ะแต่แค่เหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นกระบวนการการเผาอะไรอย่างงี้ที่จำเป็นต้องผ่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้องครับเจ้าเปลวในภาษาใต้นะครับเขาจะเรียกกันว่าเจ้าเปลวในภาษาใต้แต่ถ้าว่าเป็นภาษาทางการเป็นภาษากลางเขาจะเรียกกันว่ายายกะลาตากะลี
อุ้ยเหมือนเคยได้ยินเป็นเรื่องเล่าไหมคะ
อ่
ใช่ไหม
อันนี้พลอยไม่รู้เลย
าเขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่ที่ใหญ่ที่สุดในป่าช้า
อ๋อ
ยายกะลาตากะลีซึ่งเวลาเขาจะทำพิธีเผา หรือฝังศพคนไหนก็แล้วแต่จะต้องทำพิธีบอกกล่าวก่อนว่าให้รับดวงวิญญาณนี้ไว้ด้วยนะ
อ๋อ
เหมือนการบอกเจ้าของบ้านแต่ว่าศัพท์ของทางใต้เขาจะเรียกว่าเปลวเปลวก็คือป่าช้าเจ้าเปลวก็คือเจ้าป่าช้านั่นเอง
ค่ะ อืม
ค่ะ
จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ
ซึ่งก็คือเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อด้วยไหมคะ
เป็นหน้าที่ของสัปเหร่อถูกต้องครับเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อที่จะต้องบอกกล่าวกับเจ้าเปลวหรือว่ายายกะลา
อ๋อ
ก็คือเหมือนเราก็จะไหว้บอกเขาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ตากะลี มันจะมีของที่สำหรับบอกกล่าวเขาเรียกว่าเป็นของพลีหรือของสังเวย
อืม
ซึ่งเรียกกันว่าข้าวบอกข้าวบอกมันก็คือข้าวที่หุงขึ้นมาด้วยเตาสามขาเตาสามขานะที่นี้ก็เราสามารถเอาอะไรไปรองก็ได้เป็นหินก็ได้เป็นอะไรก็ได้เป็นเตาสามขาเขาเรียกว่าเตาสามเส้า แต่ภาชนะที่ใช้หุงข้าวบอกให้เจ้าป่าช้าเนี่ยต้องไม่ใช้ภาชนะที่มนุษย์ใช้
อืม อ่ะสมมติสุนัขใช้อย่างเงี้ยได้เหรอหมายถึงว่า
สุนัขใช้ก็ พี่ไม่เคยลองแต่น่าจะไม่ได้เหมือนกัน
เอาแล้วอย่างงี้ต้องใช้ของอะไรอะ
อ๋อหมายถึงว่าต้องเป็นอันใหม่ที่ไม่เคยมีคนใช้หรือเปล่าคะหรือว่ายังไงอ่ะ
ไม่จำเป็นครับแต่ต้องเป็นภาชนะที่ มนุษย์ทั่วไปคือมนุษย์ไม่ใช้
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าสุนัข
อืม
สมมุติว่าเหมือนเราทานข้าวหุงข้าวทานข้าวเราก็จะใช้จาน
คืออะไร ค่ะ
อ่า
ชามหม้อกระทะ
ค่ะ อ่าฮะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ข้าวบอกตรงนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นของที่เอาไปเซ่นไหว้ให้ผี
อืม
ผีกับคนไม่สามารถใช้อะไรที่ร่วมกันได้แล้วเขาเป็นเจ้าป่าช้าต้องใช้ของที่ดีกว่านั้น
อ๋อ
ซึ่งในสมัยโบราณพี่ก็จะหุงกับตัวกระป๋องนมตาหมีกระป๋องนมมะลิ
อ่า
กระป๋องนมมะลิ
อ๋อ
นึกสภาพออกไหมครับ
อ่ะนึกออกแล้วพอเปิดมาฝาเป็นอย่างนี้
ฝาออก
แล้วก็หุงข้าว
แล้ว หุงข้าวในกระป๋องตัวนี้
ค่ะ
ใช้เตาสามขาต้องเป็นสามขาเท่านั้นแล้วการหุงข้าวบอกเนี่ยพิธีการนี้ถือว่าเป็นพิธีการสำคัญที่สุดในการพิธีกรรมของการเป็นสัปเหร่อ
โอ
สำคัญ้มากๆเพราะ
โอ้ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยจะเผาศพไหนต้องหุงข้าวบอกก่อนข้าวบอกนี้จะใช้ข้าวสาร1กำมือจับลงไป1กำมือใส่ไว้ในกระป๋อง
ค่ะ
เติมน้ำให้พอดีมากที่สุดห้ามขาดห้ามเกินต้องให้ข้าวสวยภายใน1ครั้ง
อืม
หุงแล้วเนี่ยฐานที่ใช้หุงไม่สามารถหยิบเข้าหรือเติมได้เพราะมีความเชื่อกันว่าถ้าเราเติมถ่านลงไปอีก1ก้อนก็จะมีผู้เสียชีวิตอีก1คน
โอ้โฮ
อืม
ดึงถ่านออกมาก็แสดงว่าวัฏจักรความตายมันจะไม่เหมือนกันแล้ว
ค่ะ
มันจะขาดไป
อืม
มันจะเป็นทริค
อือหือ
ของเขาเรียกว่ามันเป็นเกล็ดทริคของสมัยโบราณที่เขาสืบต่อกันมาเพราะฉะนั้นการหุงข้าวบอกเลยยากมากๆจะเติมไฟยังไงให้มันครั้งเดียวให้สุกเสมอกันทั้งกระป๋องแล้วการหุงเนี่ยก็พิธีกรรมมากครับเยอะแยะมากมายหุงก็ต้องหุงตอนเช้าห้ามเลยเที่ยงอะไรประมาณนี้หรือบางศพเราดูแล้วว่า หุงตั้งแต่เที่ยงไปห้ามหุงตอนเช้าการตายของแต่ละคนก็จะหุงกันก็ไม่เหมือนกันอีกมันเป็นเหมือนทริคครับ
อ๋ออะแล้วถ้าเราไม่ได้หุงหรือเราไม่ได้บอกเจ้าเปลวอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไม่สามารถเผาศพนั้นได้ครับ
พี่บ่าวยังไม่เคยลอง
ยังไม่เคยลองเพราะว่าคนที่บอกพี่มาคือลุงหมื่นคนที่ถ่ายทอดวิชาสัปเหร่อพี่มาเขาเน้นกำชับเลยว่าพิธีนี้ต้องทำให้ดีพิธีนี้สำคัญมากๆทำ
โอเค
อืม
ไม่ดีไม่ได้เป็นที่ผู้ตายอย่างเดียวเป็นที่เราด้วย
อืม
แล้วหุงเสร็จปั๊บก็จะเอาไปตั้งหลังเตาเผาศพ
ค่ะ
มันจะมีข้าวตัวนี้1กระป๋อง
ค่ะ
ปลาทูมีหัวมีหาง1ตัวกล้วย1หวีเหล้าขาว1ขวดเงินอีก8บาทเป็นการบอกกล่าวเจ้าเปลว
อืม
เจ้าที่ในป่าช้าเพื่อจะบอกกล่าวว่าเราจะเอาศพมาเผานะอย่าไปรังแกคนที่เขาจะมาพักอาศัยใหม่
อ๋
อืม
อะไรประมาณนี้
อฝากเขาด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
เออบอกนะว่าจะมีคนมาเนาะ
บอกกล่าวจะเป็นอะไรประมาณนี้
อ
อุ๊ย
ื ม
ซึ่งพิธีกรรมความเป็นอะไรที่มันเป็นโบราณอ่ะมันค่อนข้างยากแล้วสมัยนี้พี่คิดว่าไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะแต่จังหวัดนครก็ยัง
ยังทำกันอยู่ใช่ไหมคะอืม
สืบทอดกันอยู่ใช่ครับ ก็ต้องบอกน้องตังตังกับน้องพลอยว่า
ค่ะ
พิธีกรรมของความตายเนี่ยแต่ละจังหวัดและแต่ละภาคไม่เหมือนกันเลยนะ
อ๋อมีวิธีที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
แตกต่างกันใช่ครับเหมือนภาคใต้นะจังหวัดนครกับพัทลุงก็ทำไม่เหมือนกัน
อ๋อแค่จังหวัดก็ไม่เหมือนกันแล้ว
แค่จังหวัดก็ไม่เหมือนกันแล้วซึ่งพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความตายเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆแล้วแต่ว่าใครจะเป็นวิชาไหนตำราไหนอะไรประมาณนี้ครับคนที่ป้ายผงอาถรรพ์ในพี่บ่าวก็คือลุงหมื่นนี่แหละ
อืม
มีศพศพหนึ่งมาเผา ซึ่งมันเข้าตำราในการทำผงอาถรรพ์ตัวนี้ทุกอย่างเลย
อ๋อก็คืออันที่บอกไปเกิดวันเสาร์เผาวันอังคารฟ้าผงฟ้าผ่าอะไร
ค่ะ
ถูกต้องใช่ครับแก
ว่ากันไปเออ
อืม
ก็ทำอีผงตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วแกก็มาถามพี่ว่าเฮ้ยเนี่ยแกทำผงตัวนี้มาเองกล้าทาไหมตูน แล้วด้วยความ <laughs> ปากพ้อยอ่ะของเราอ่ะเราก็ไม่คิดว่าอีของพวกนี้มันจะยังมีจริง
ค่ะ
มันเห็นผลจริงหรือมันอะไรจริงเราก็บอกว่าก็เอาสิก็ทาสิ
ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าถ้าทาไปแล้วเราเห็นผี
แกบอกแล้วครับว่าทาไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรแบบไหน
แต่เราก็ยังแบบโอ๊ยไม่จริงหรอกมั้งอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าอา
ความเชื่อเราเชื่อว่าของพวกนี้มันไม่มีจริงหรอก
ค่ะ
แปลว่าณตอนที่เราโดนตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าเราจะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เห็นอะไรขนาดนี้
อืม
เพราะว่าทาไปตั้งตอนนั้นรู้สึกว่าจะโดนป้ายไปตอนบ่ายสาม
อืม ค่ะ
โมงบ่ายสามโมงเย็น
ค่ะ
คืนนั้นไปนอนกับพระพี่ชายที่ต่างอำเภอที่อำเภอหัวไทรคืนนั้นก็ได้เรื่องเลย
เห็น
อุ๊ย
เห็นเลย
ผลไวมาก
เห็นวุ่นวายมาก
เห็นผลไวมาก
ได้เรื่องมาเลยมันเป็นเรื่องผีเรื่องหนึ่งที่ผมไปเจอแบบแล้วผีมันโคตรเปรี้ยวอ่ะแบบโค
โคตรเปรี้ยว
ตรเปรี้ยวแบบกวนโอยมากผีวัดนั้นกวนโอยมากจะบอก FC ทุกคนว่าผีอำเภอหัวไทรเนี่ยกวนโอยมาก
อุ๊ย
ส้มมากเลยถ้าเป็นภาษาใต้เรียกว่าส้มมากคือเปรี้ยวเขาหลอกด้วยการที่ว่าขอบุหรี่เราก่อนนะจริง
ส้ม
คือมาเป็นเหมือนเป็นคนเหรอคะ
ๆเป็นคนเลยพี่เห็นเป็นคนเลยเดินออกไปซื้อของให้พระพี่ชายเพราะว่าพระพี่ชายบวชในนิกายของธรรมยุทธ์เขาไม่สามารถฉันนมหรือไวตามิลได้
อืม
ตอนเย็นเขาก็อยากกินเป๊ปซี่ในสมัยก่อนเป๊ปซี่ดังเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกให้เราไปซื้อเป๊ปซี่ให้หน่อยเราก็ไปเจออีเด็กคนนึงเนี่ยอยู่ที่ศาลาตรงข้ามกันกับวัดเราก็เดินออกไปซื้อตอนขาไปก็ไม่มีอะไรพอขากลับอีเด็กผู้ชายคนนี้มายืนอยู่ที่อีตัวหลักกิโลที่มันอยู่หน้าวัดแล้วก็ขอบุหรี่เราสูบ
เออ
เราด้วยความที่เราก็ต่างถิ่นนะแต่เริ่มคอมเมนต์แล้วคือพูดจาแบบไม่ดีอะพูดจากวนตีนเราก็ยื่นบุหรี่ให้ม้วนหนึ่งก็บอกว่าไม่เอาแล้วม้วนหนึ่งเอาทั้งซองเลยเฮ้ยไอ้นี่แปลกๆเลยเราก็คิดในใจให้ม้วนหนึ่งจะเอาซองพอเรา
เออ
อย่ามีปัญหาเลยว่าเราก็เพิ่งมานะยังไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเราก็ยื่นให้ทั้งซองไม่เอาทั้งซองเอาไปตั้งไว้ที่หลักกิโลเดี๋ยวสูบเองเขาก็บอกให้พี่ไปตั้งบุหรี่ไว้ที่หลักกิโล
บอกให้วางไว้ให้ด้วยอา
วางไว้ให้
เออ
คืนนั้นก็ไม่มีอะไรคืนที่สองเนี่ยอีกคนที่พี่เห็นเนี่ย
ค่ะ
อีผู้ชายคนนี้เนี่ยมันยืนคล่อมอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วแสงไฟหน้าวัดมันจะเป็นแสงของสีส้มๆไฟทางสีส้ม
ค่ะ
ค่ะ
เขาคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วเขาบิดชนหลักกิโลนะพี่เห็นเต็มตาเลย
อ๋อก็คือพี่บ่าวเห็นเลยว่าคนนั้นน่ะที่ขอบุหรี่เราเมื่อวานน่ะบิดมอไซค์ชนหลักกิโล
ชน ใช่ใช่ใช่แล้วอีที่สำคัญอ่ะพอเราไปเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านเขาก็บอกว่าศพฝังอยู่ในวัดที่เราอยู่
อ๋อ
<laughs> ยังโบกปูนเป็นรอยใหม่ๆอยู่เลยเขาเสียชีวิตด้วยการแข่งรถมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วก็ท่อของอีกคันหนึ่งมันหลุดพอหลุดแล้วก็รถคันของที่พี่เจอเนี่ยมันเหยียบเสร็จก็ถลายไปชนกับหลักกิโลทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกกระตาข้างนึงยังหาไม่เจอเลยนะ
เฮ้ย
ชนแบบแรงมากแบบเละเลย
อ่ะงั้นถึง moment นั้นก็คือแบบผงอาถรรพ์มีจริงแล้ว
เรารู้เรื่องละรู้เรื่องละ <laughs>
ทำงานแล้วทำงานแล้วทำงานแล้วพอรุ่งเช้าเราไปบอกลุงหมื่นเลยลุงหมื่นป้ายออกให้ผมเดี๋ยวนี้เอาออกให้ผมเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เราเชื่อแล้วไงพอเราเห็นมาเราก็เชื่อแล้วพอเราไปบอกแกว่าให้เอาออกนะรู้ไหมน้องพลอยน้องต่างๆแกทำยังไง
ยังไงคะ
แกหัวเราะครับมึงทาไปก่อนเดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูเอาออกให้จนแล้วจนรอดจนแกเป็น heat stroke แล้วเสียชีวิต
อ๋อก็ยังไม่ได้เอาออกให้
ก็ยังไม่ได้ออกหมาหน้าผีเนี่ยมันเป็นตำนานครับ ตำนานที่วัดที่พี่บ่าวอยู่ที่พี่บ่าวเป็นสัปเหร่อเนี่ยนะอีหมาตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าวันดีคืนดีคนในชุมชนหรือคนละแวกนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นหมาตัวนี้เนี่ยคือตัวเป็นสุนัขแต่หน้าและหัวเนี่ยจะเป็นผีจะเห็นกันแตกต่างกันไปแต่ละคนเห็นจะไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งหมาตัวนี้นี่ความแปลกของมันในสมัยนั้นคือมันเป็นหมาที่ตัวสีดำแต่ไม่มีใครรู้ความเป็นไปเป็นมาว่าอีหมาตัวนี้มันมาอยู่ในป่าช้าได้ยังไงมันอยู่แต่ในป่าช้าด้วยนะหมาตัวนี้เป็นหมาวัดหรือเปล่าก็ไม่ใช่หมาชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่ใช่
อือหือ
แต่หมาตัวนี้จะไม่ออกนอกบริเวณของป่าช้าจะอยู่ในบริเวณของป่าช้าทั้งนั้นเลย
ซึ่งทุกคนเห็นเหรอคะหรือแล้วแต่คน
ทุกคนเห็นครับว่าเป็นหมาจริงๆนี่แหละเป็นหมาตัวเป็นกลางวันมันก็จะวิ่งอยู่ในนั้นหมาสีดำแต่ความแปลกของมันคือมันจะไม่ได้ออกนอกบริเวณของป่าช้าเลย
อ๋อหมาสีดำอ่าฮะ อืม
แต่ความเป็นไปเป็นมาของหมาหน้าผีเนี่ยก็คือกลางคืนแล้วมีคนไปเห็นคนในสมัยก่อนเนี่ยยุค 90 เนี่ยคนที่จะผ่านป่าช้าได้มีอยู่2แบบแค่นั้นเอง
คือ
1คนเมา
เออ
2คือคนหาม
คน
คนที่
คน
หามก็คือ
หาม
หา
อยากลองของอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือ
ห้าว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 
คนเมาและคนหามคนเมาก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งคนหามก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งเห็นกันแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วเขามาพูดกันเขาก็เลยหาที่ไปที่มาของอีหมาตัวนี้ว่ามันเป็นหมาวัดหรือเปล่าใครเอามาปล่อยหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าปรากฏว่าหาที่ไปที่มาไม่ได้ไม่ใช่หมาวัดและก็ไม่ใช่หมาของชาวบ้านแต่ความแปลกของมันคือทุกครั้งที่พี่หุงข้าวบอกพอธูปหมดอีหมาตัวนี้จะเข้าไปกินข้าวบอกและปลาทู
อา
จำได้ไหมที่พี่บอกว่าหุงข้าวบอกแล้วไปตั้งไว้หลังเมรุ
จำได้ค่ะจำได้
ซึ่งเป็นของเจ้าเปลวหรือว่า
ซึ่งเป็นของเจ้าเปลว
เจ้าที่ที่คุมป่าช้า
ถูกต้องหมาตัวนี้จะเข้าไปกินทุกครั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะไม่แปลกใช่ไหมเพราะว่าหมามันเข้าไปกินข้าวกินปลานี้มัน
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ความแปลกของมันก็คือมันจะรู้ก่อนทุกครั้งเลยถ้ามีคนตายหรือมีคนจะเผานี่หมาตัวนี้หอนไม่หยุดเลยในป่าช้า
อ๋อ
แล้วเวลาหุงข้าวบอกมันก็จะเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่จะมาทานข้าวบอกตรงนี้หมาในวัดก็เยอะแยะมากมายแต่หมาตัวอื่นจะไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายที่ในป่าช้าโดยเฉพาะข้าวบอกหมาจะไม่ขึ้นมาทานเลย ถ้าเป็นหมาวัดแต่เว้นเฉพาะอีหมาตัวนี้
อืม
มาทุกครั้ง
มาทุกครั้ง
โอ้
แล้วเรารู้เลยว่าเดี๋ยวพอธูปหมดปั๊บเนี่ยก็เสร็จมันแต่บางทีวันดีคืนดีใครเข้าไปลองของหรือว่าใครเมาเดินตัดเข้าป่าช้าอะไรก็จะเห็นหมาตัวนี้เนี่ยเป็นรูปร่างของหมาแต่หน้าจะเป็นหน้าของสัมภเวสีหรือผีที่ต่างๆกันไปเขาก็เลยพูดกันขนานนามกันว่าหมาตัวนี้คือหมาเจ้าเปลวเป็นที่มาของหมาหน้าผี
อืม พิธีกรรมทำศพเผาเหรอคืออะไรอ่ะทำศพเผา
ทำศพเผาถูกต้องครับทำศพเผาก็คือศพทั่วไป
ค่ะ
อืม
ไว้3วัน5วัน7วัน ก็คือเผา
อ่า
ปกติแต่ว่าถ้าทำศพแห้งศพแห้งนะที่นี้ก็คือพิธีการฝังก่อนแล้วค่อยขุดมาเผาทีหลัง
อ๋ออะเคยได้ยินพี่บ่าวเล่าอยู่ว่าถ้าใครที่แบบตายแบบตายโหงหรือว่าตายด้วยอุบัติเหตุที่ไม่ดี
อ่า ใช่ครับ
เขาก็จะบอกว่าเนี่ยไปฝังไว้ก่อนเลยปี2 ปีแล้วค่อยเอาขึ้นมาเผาอันนี้คือเรียกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ศพแห้งเขาจะเรียกกันว่าทำศพแห้งศพแห้งศพเผากับศพแห้งก็จะทำแตกต่างกันแต่ว่าพิธีกรรมตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีทำเหมือนกันแต่หลังจากที่ว่าถ้าศพเผาเผาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแต่ศพแห้งเนี่ยพิธีกรรมและทริคค่อนข้างเยอะการทำศพแห้งเนี่ยก็คือการฝังไว้ทั้งโลงสวดอภิธรรมเสร็จแล้วจะ3จะ5จะ7แล้วแต่เขาจะทำบล็อกขึ้นมาในสมัยก่อนจะทำบล็อกเป็นบล็อกเหมือนสมัยนี้ที่เราเห็นนะคือบล็อกเดียวกัน
แห้ง
ค่ะ
แต่บล็อกตัวนี้เขาจะทำไว้ในป่าช้าเขาจะใช้โลงลูกที่มีศพอยู่นั่นแหละยกศพขึ้นมาก่อนชั้นแรกเขาจะโรยด้วยปูนขาวชั้นที่2เป็นกากชาชั้นที่3เป็นการบูน3ชั้นทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เอาศพลงไปตั้งตั้งเสร็จก็โรยปิดอีก3ชั้นเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งระยะไว้จะกี่ปีก็ว่ากันไปตามดวงชะตาของคนที่
อืม
อ๋อก็ต้องดูดวงชะตาด้วยใช่ไหมคะระยะเวลา
เสียชีวิต ถูกต้องครับแล้วถึงเวลาก็ค่อยขุดขึ้นมาแล้วเอามาฌาปนกิจหรือว่าเผาทีหลังฝังไว้ก่อนเผาทีหลังนั่นเองเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตด้วยการตายโหงบางกรณีวิญญาณหลุดออกไปจากร่างโดยไม่รู้ตัวต้องฝังรอหรือว่าบางคนเขาเชื่อถือกันว่าคนที่ตายด้วยอุบัติเหตุหรือตายด้วยการฆาตกรรมเนี่ยถ้าว่าเผาเลยเนี่ยจะมีอันเป็นไปกับหมู่บ้านนั้นๆหรือว่าคนในครอบครัวของตัวเองถ้าใครดูหนังสัปเหร่อเร็วๆนี้เห็นไหม
โอ้ยยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันเลย
หนังสัปเหร่อเขา
อืมอืม
น้องที่เป็นนางเอกเขาจะฝังไว้ก่อนแล้วก็ใบข้าว
ใบ ข้าวอ๋อ
เขาจะฝังไว้ก่อนฝังเสร็จก็ขุดขึ้นมาฌาปนกิจทีหลังแต่การขุดขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องมีการเสี่ยงทายมีการนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายต้องถ้าเป็นของพี่เนี่ยพี่จะเสี่ยงทายโดยการใช้เหรียญ3เหรียญเสี่ยงทายว่าเนี่ยเจ้าป่าช้าอนุญาตให้ขุดศพนี้ขึ้นมาเผาได้ยังโดยการโยนเหรียญแต่ถ้าในหนังเรื่องสัปเหร่อถ้าใครเห็นนะเขาก็ทำดีนะเขาเสี่ยงทายด้วยการโยนไข่ว่าจะเอาศพเนี้ยเผาตรงไหนได้บ้างเหมือนการขอยายกะลาตากะลีหรือเจ้าเปลวที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้
อืม อืม
ถ้าโยนไข่ตรงไหนที่มันไม่แตกหรือแตกก็สามารถเผาได้ตรงนั้นตรงนี้แต่ของพี่เนี่ยถ้าจะขุดศพแห้งขึ้นมาทำการฌาปนกิจพี่ต้องเสี่ยงทายด้วยการโยนเหรียญถ้าเหรียญออกมาตามที่เราอธิษฐานไว้ก็แสดงว่าถึงเวลา
ค่ะ
ที่จะขุดเขาขึ้นมาเผาได้แล้ว
อ๋อ
จะเป็นประมาณ
ซึ่งคนที่อยากขุดมาเผาเนี่ยคือญาติไหมคะหรือว่าเราก็สุ่มถามไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไม่ครับการดูวันว่าจะเผาไว้กี่เดือนกี่ปีกี่วันเนี่ยต้องให้พระอาจารย์เขาจะใช้ดวงชะตาบวกกับวันที่เสียดวงชะตาคือเกิดวันไหนเดือนอะไรปีอะไรแล้วเสียวันไหนวันอะไรวันที่เท่าไหร่ลบออกมาด้วยชฎานกระนวลออกมาตกเลขมาเป็นปีสมมติว่าตกเลข3จะไว้3ปี
อืม
ตกเลข2จะไว้2ปีตกเลข6ก็6ปีแต่ที่พี่เห็นเยอะที่สุดก็8ปีเลยนะฝังไว้8ปีเลย
อย่างนี้ต้องได้รับการยินยอมจากทางญาติเขาไหมคะแต่เพราะว่าบางคนอาจจะอยากเผาเลยใช่ไหมคะมีไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง อาจารย์ในสมัยนั้นถ้าอาจารย์พี่บอกว่าต้องเผาต้องฝังก่อนแล้วค่อยมาเผาปีนั้นปีนี้ทุกคน ก็ไม่มีใครคัดค้าน
อืม
เพราะเชื่อกันว่า
อืม
คนตายมันก็ส่งผลถึงคนเป็นเหมือนกัน
อืม
เหมือนที่เขาวางจุดฮวงจุ้ยเหมือนของคนจีน
ค่ะ
ค่ะ
ของคนไทยก็เชื่อถือกันว่าถ้าเอามาเผาเลยอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีกับคนในครอบครัวของตัวเองอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แล้วสภาพศพจะเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
เออใช่
ไม่เป็นเหมือนเดิมครับมันจะย่อยสลายไปหมดเพราะว่าเราใส่ปูนขาวปูนขาวตัวย่อยสลายอยู่แล้ว
เออใช
ปู่นขาวกากชาการบูนมันจะเข้าไปย่อยสลายในเนื้อหนังของศพ ขุดขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเนื้อบ้างเหมือนที่เขาล้างป่าช้า
ค่ะ
แต่ส่วนมากเนี่ย
ก็เป็นกระดูก
จะเป็นกระดูกขึ้นมาหมดแล้ว
ใช่ไหมคะก็คือเอาโครงกระดูกไปเผา
เอาโครงกระดูกขึ้นมาเผาถูกต้อง
อื
ใช่ครับจะเป็นประมาณนั้น
ม อืม
เพราะศพในประเทศไทยสำหรับคนพุทธเนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่2อย่างแค่นี้เท่านั้นถ้าไม่เป็นศพแห้งก็เป็นศพเผาถ้าไม่เผาก็ฝังแต่ว่าบางคน 2 in 1 ฝังก่อนเขามาเผาทีหลังอันนี้คือเขาเรียกว่าพิธีกรรมการทำศพแห้ง
อืม
จะเป็นประมาณนั้นครับ
อืม
คนที่ทำศพแห้งไว้ศพเนี้ย เขาเหมือนกับมีอะไรผูกพันกับเราอ่ะ
เราเนี่ยเหรอ
ก็คือพี่บ่าว
คือตัวพี่ เราจะเห็นเขาเดินเข้าเดินออกทางหลังวัดประจำเพราะหลังวัดมันจะเป็นโรงงานซึ่งเป็นที่ที่เขาทำงานในสมัยก่อนซึ่งตอนที่ทำศพแห้งของพี่คนนี้เขาชื่อพี่ปานีพี่บ่าวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำลุงหมื่นเป็นคนทำ
ค่ะ
แต่ลุงหมื่นเนี่ยจะเรียกพี่ปานีว่าอีแห้งแต่เราเนี่ยเรารู้จักแกเนี่ยแกบอกว่าแกชื่อพี่ปานี
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นผีหรือเป็นวิญญาณจนวันหนึ่งเราไปขุดศพเขามาเผาอีหลุมศพของเขาอยู่ใกล้ๆกับเมรุที่พี่เผาศพนั่นแหละจากเมื่อก่อนที่พี่บอกว่าพี่เป็นคนกลัวผีใช่ไหมเวลาไปเผาศพก็จะไม่เข้าใกล้อีบล็อกตัวนี้สักเท่าไหร่
อืม
พอหลังๆพอเราเริ่มชินก็เริ่มไปนั่งบ้างเอาข้าวไปกินบนบล็อกตัวนี้บ้างเอาหลังๆก็นอนเฝ้ามันข้างบนนั้นเลยพอเราเริ่มชินแล้ว
อืม
สุดท้ายมารู้ว่าบล็อกตรงนี้เป็นบล็อกของพี่ปานีเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเจอแกในรูปแบบของผีหรือวิญญาณนะแกเคยขอความช่วยเหลือเราแกบอกว่าแกเดือดร้อนเรื่องเงินเราเองเนี่ยมีแหวนอยู่สมัยนั้นเป็นแหวนนพคุณของย่าเราก็หยิบยื่นให้เขาไปบอกว่าให้เอาไปจำนำก่อนให้อะไรก่อนแล้วค่อยเอามาคืนเขาก็รับแหวนไปจากเราแล้วเขาก็บอกเราว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเอามาคืนแน่นอน
อืม
สุดท้ายแล้วอีแหวนนพคุณเนี่ยไปเจอในหลุมศพอะที่ฝังพี่ปานีอะ
ก็คือแกใส่ติดตัวเหรอคะ
แกกำอยู่ในมือ
แกเอามาคืนไง
กำอยู่
แกกำอยู่แกกำอยู่ในมือ ไม่ได้สวมนะแกกำอยู่
คือจะเอามาคืนเหรอคะ
<laughs> ความหมายก็คือเหมือนแกบอกว่าแกจะคืนให้
โอ๊
อ๋อ
แต่สุดท้ายแล้วเราไปเจออยู่ในมือของศพศพนี้ที่เราก็มีความเข้าใจมาตลอดว่าคือศพอีแห้งแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคืออีแห้งไหน
ย
อ๋อ
สุดท้ายเรามารู้ทีหลังพอเราไปค้นประวัติ
เพราะเราเจอ
เราไปค้นประวัติในสมุดที่ลุงหมื่นทำศพแห้งไว้ว่าเขาเขียนชื่อว่านางปราณีเราก็เลยรู้ว่าพี่ปราณีกับพี่แห้งที่ลุงหมื่นเรียกคือคนคนเดียวกัน
อื ม
จะเป็นประมาณนี้
แล้วสุดท้ายเราก็เลยได้แหวนคืนมา
ได้แหวนคืนครับได้แหวนคืน
แล้วพี่บ่าวทำยังไงกับแหวนวงนั้นคะ
สุดท้ายแล้วแหวนวงนี้พี่เอาไปหล่อเป็นพระประธานที่วัดพระมหาธาตุวรวิหาร
โอ้
แล้วตอนสมัยก่อนนะเหมือนกับเราชอบรุ่นพี่อะประมาณว่าเราก็จีบเขาอะไรประมาณนี้เราเองเราก็ไม่รู้หรอกเราจะให้อะไรเขาเขาเดินผ่านทางหน้ากุฏิที่พี่อาศัยนอนสมัยก่อนมันมีต้นจำปาอยู่ต้นหนึ่งหน้ากุฏิที่พี่อยู่อ่ะพี่ก็จะมีดอกจำปาเนี้ยเด็ดดอกจำปาเนี้ยส่งให้แกเกือบทุกคืนเวลาแกเดินผ่านเราก็ให้เขาก็ให้ ดอกจำปาเนี้ยไปเจออยู่ในหลุมศพแกด้วยนะ ที่เราให้
หมายถึงพี่ปานีน่ะเหรอ
ใช่ถูกต้องนะครับ
แต่ก่อนเราก็เด็ดดอกไม้ให้พี่ปานีคนนี้แหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องที่พี่ฟังมาจากน้องสนิทแล้วกันพี่ก็คิดว่าเรื่องแบบนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันไม่นึกว่าเขาจะเจอเขาบอกว่าเขาเนี่ยตอนมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆน้องคนนี้เป็นช่างถ่ายรูปนะครับเขาบอกว่าเขามาเช่าห้องอยู่กรุงเทพตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเงินหรอกครับไปเช่าอยู่เหมือนห้องเนี้ยมันเป็น
ค่ะ
safe house เก่าเขาบอกแบบนี้นะเป็น safe house เก่าๆเข้าไปก็สภาพก็ทรุดโทรมพอประมาณแล้วแต่เขาบอกว่าอยู่ในห้องนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ในห้องเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ
เพราะเป็นผู้ชายอยู่ง่ายๆยิ่งค่าเช่าถูกยิ่งดีมีครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยไปเรียนหนังสือวันนั้นมีติดสอบแต่ไม่ได้ไปเพราะว่าไปทานเหล้าทานสุราแล้วไปสอบไม่ทัน
อืม
พอไปสอบไม่ทันอาจารย์เนี่ยจะเอาเรื่องก็ต้องปั้นเรื่องขึ้นมาเพื่อจะโกหกอาจารย์
ค่ะ
ด้วยการทำเอกสารปลอมขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาทไปลงบันทึกประจำวันแล้วเอาบันทึกประจำวันตัวนี้ไปยื่นให้อาจารย์เพื่อจะเป็นหลักฐานในการโกหก
อืมอืม
ปรากฏว่าเขาอยู่ห้องนี้มาได้สักประมาณเดือนหรือ2เดือนไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรพอว่าไปทำหลักฐานเท็จตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ปรากฏว่าคืนนั้นนอนหลับเขาบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งใหญ่อ้วนเลยขึ้นมาค่อมเขาแล้วก็ ดึงตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยขย่ม ว่ามึงโกหกทำไมมึงโกหกทำไมมึงโกหกทำไม เขาบอกว่าเขย่าอย่างเดียวไม่พอเอื้อมมือมาบีบหน้าเขา
เฮ้ย
เอื้อมมือบีบหน้าเขา
อ๋อ
บีบหน้าเขาก็เหมือนหายใจไม่ออกอึดอัดอึดอัดจังหวะนั้นเขานึกว่าเขาฝันไปแต่ความฝันนี้มันน่ากลัวเกินมันเหมือนจะขาดอากาศหายใจพอมีความรู้สึกว่าเหมือนจะขาดอากาศหายใจแค่นั้นทุกอย่างหายไปหมดเป็นปกติเขาก็ลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าตัวเองนั่งลุกขึ้นจริงๆแต่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เห็นเรื่องของภูตผีปีศาจอะไร
ค่ะ
เรื่องนี้ก็หายไปปรากฏว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นอ่ะเขาคิดว่าเฮ้ยห้องนี้มันต้องอะไรแปลกๆแน่ๆเริ่มจะไม่น่าอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยพอทำงานได้สักพักหนึ่งเขาก็จะย้ายออกวันที่ย้ายออกอ่ะในห้องห้องนี้มันจะมีตู้เสื้อผ้าอยู่มันเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าที่ built-in ไว้ในห้องเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าๆซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีลิ้นชักสั้นๆอยู่2อันเขาบอกว่าอันสุดท้ายเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาไม่รู้จะไปรื้ออะไรแต่ดึงอีลิ้นชักตัวนี้ออกมาเพื่อจะหารื้อหาอะไรสักอย่างปรากฏว่าใต้ลิ้นชักมันมีลิ้นชักอีกชั้นหนึ่งซ่อนอยู่ด้านใน
อืม
เป็นเหมือนลิ้นชัก2ชั้น
อาๆๆ
ที่อยู่ในบานอันเดียว
ค่ะ
ค่ะพวกตู้สมัยก่อนจะชอบมีช่องลับ
ถูกต้องพอเลื่อนออกมาได้ปรากฏว่าในนั้นเจอ สมุดเอกสารบัตรแล้วเจออาวุธปืนด้วย
อุ๊ย
เจออาวุธปืนด้วยพอเจออาวุธปืนเขาก็ไปแจ้งให้กับคนที่ดูแลหอพักคนดูแลหอพักเขาก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าอาวุธปืนจะเก็บไว้มันก็ไม่รู้ของใครมันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจมาพิสูจน์หลักฐานเขาก็ดูบัตรดูอะไรปรากฏว่าในช่องนี้มีบัตรประจำตัวของตำรวจคนหนึ่ง
อืม
เป็นตำรวจจริงๆเมื่อพี่เองฟัง เรื่องมาเสร็จสรรพหมดแล้วเขามาอธิบายให้ฟังว่าตำรวจคนนี้เนี่ยเขาเอาชื่อไปเช็คแล้วว่าเป็นใครเป็นตำรวจอยู่สน.หนึ่งในกรุงเทพนี่แหละแต่ตำรวจคนนี้เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี2538แล้ว
อือฮึ
ปีเกิดพลอยเลย
อืม
2538เสียชีวิตไปแล้วเขาก็เลยบอกว่านี่มันมาจากไหนอะไรยังไงเพื่อนพี่ก็บอกว่าได้มาจากลิ้นชักตรงนี้สุดท้ายสืบกันไปสืบกันมาห้องนี้เคยเป็น safe house จริงๆเคยเป็น safe house ที่พาผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหามารีดเข็ญเอาความจริงอะไรบางอย่าง
อื
แล้วของของตำรวจคนนี้ก็ยังอยู่ในนี้ซึ่งพอเพื่อนพี่เห็นรูปประจำตัวของตำรวจ
ม
นึกขึ้นได้ว่าเหมือนกับผู้ชายที่อยู่ในฝันเลยถูก
ห้องเขา
อืม
ต้อง ตอนที่ว่าอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่เพราะว่าสร้างหลักฐานเท็จซึ่งมันเกี่ยวกับสถานีตำรวจ
ตำรวจ
เรียกร้องความยุติธรรม
เกี่ยวกับตำรวจ เขาก็เลยมาแผลงอิทธิฤทธิ์ให้ดูเพื่อนพี่ก็ย้ายออก
อื
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆพี่ก็ว่ามันก็แปลกดีแบบนี้มันก็มีด้วย
ม อืม
ซึ่งห้องนี้เป็นเซฟเฮาส์เก่านั่นเอง